สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ วันนี้ครับมีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับ เป็น Civic นะครับ ปี 2004 ครับ คันนี้นะครับเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ สีสวยงามมากครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านครับ แต่งสวยๆเลยครับ เจ้าของนะครับขอเสนอราคาอยู่ที่ 98,000 บาทครับ ราคายังไงคุยกับเจ้าของต่อได้นะครับ ผมจะลงรายละเอียดของรถและเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ท้ายคลิปนะครับ สนใจอยากได้รถสวยๆนะครับ ติดต่อไปได้เลยครับ คันนี้สวยจริงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เราจะมีรถสวยๆมาให้พวกเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ไปก่อนครับ